ขนาดว่าของแท้เนี่ยจะรวยบ่แม่นของแท้บักจานกอบเอา
เอาอันพื้นมาใส่หลายๆดิของง่าห้องนี่
เอาเกลือใส่จังไรบ่ล่ะป๋อง
ว่าเป็นเพิ่นใช่หรอบ่
บ่
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไอ้นั่นใส่น้ำไอ้
เอาตะแกรง
นั่นเหรอ
เนาะมาจากนี่มันจากบาง
ฮะ
งานบ่เห็นคือเป็นจังซี่
ว้า
หยัง
พูดแบ่งให้เราแน่พุ่น
เอาแม่เอาไปเลย
คืออหยังวะ
เอาเห็นว่าผู้นั้นก็แย่งผู้นี้ก็แย่งเออเยอะมันอยู่นั่นล่ะ
เนี่ยผมมองเนี่ยลงแน่ลงแน่ นี่
ย่างย่างย่างเนื้อดินี่ย่างหมูย่างหมู
ย่างหมู
ขาหมูเป็นโตบ่
ขาหมูเป็นโต
ย่างหมูปลา
อ่า
สังสรรค์ปีใหม่ปีใหม่
เพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนผู้ใดเนี่ยมันมันแล้วอะไรหมดนี่ว่าสิไปหรือจังไดก็บ่จักเพิ่น
สวัสดีครับวันนี้ พาพี่น้องมากลางม่องกินปลาครับตึกแหกินปลาลงน้องสา กับอากาศหนาวๆบ่ค่อยหนาวแล้วครับมื้อนี้ สี่ปีใหม่แล้วครับ ก็สิหาโมงกว่าๆแล้วก็อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ หาเล่นน้ำกินปลาเขาปลาครับ ถ้ารับชมตอนต่อไปได้ครับ
มองอย่าวานออกไปเด้อ
วานหอดไฟ
ขอขอขอคน
ไปทางเสียงดีเลยว่ะ
ฮะ
มันจังว่าเด็ก
เนาะ
ถือว่าถือว่า ถือแล้วตัวนึงสองตัวสามตัวโอ้หมันถือบาทนี่บาทนี่
โอ้ย
ไม่ได้เงือก
เฮียทำ
ไม่ได้เงือกว่า
ยันรถไฟเลยนะเงือก
ต้องต้องเอาขาสองขาไปของกัน
สองตัวครับ โอ้ปลาเสียมเดี๋ยวปลาเสียมพร้อม
นั่งเลย
แบบใหญ่ครับตัวนี้ ฝีมือวานแหครับ มาครับนี่หาหมดแดงใส่ก้อยปลา อาหารอีสานบ้านๆครับ แดงจึงคืงอู้สีแสบครับครับ หมดกัดหมดกัด ต้มปลา มาเด้อครับกินต้มปลาอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่านี่แหละ ต้มปลาคอใหญ่